สวัสดีครับ ถ้าเราพูดถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อย่างหนึ่งที่เรานึกถึงก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการจราจรที่หนาแน่น ซึ่งสำหรับนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั้น การขับขี่ การเดินทาง การใช้รถใช้ถนน จึงแทบจะเป็นกิจวัตรประจำวันที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยหลาย ๆ คนมักเลือกใช้รถจักรยานยนต์ ด้วยระยะเวลาและความสะดวกสบายบนท้องถนนภายในมหาวิทยาลัยที่มีความกว้าง แต่พอถึงช่วงเช้าและช่วงเวลาที่นิสิตเลิกเรียน รถจะเยอะมาก โดยเฉพาะตรงหน้าคณะใหญ่ ๆ หรือทางไปโรงอาหารกลางหรือตลาดน้อย ทำให้บางครั้งต้องเสียเวลารอนานเมื่อรถติดในบริเวณทางแยก บางทีเวลาเลิกเรียนแล้ว ต้องขับรถจักรยานยนต์กลับหอพัก และจะเห็นได้ว่ามีเพื่อนๆหลายคน แวะซื้อของกินริมทางทำให้เส้นทางสัญจรบนถนนนั้นมีความแคบขึ้น และมีรถติดยาว แถมบางช่วงมีคนขับรถย้อนศร หรือขับเร็วจนเกินไปทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดบนท้องถนนมีเพิ่มมากขึ้น เรื่องที่จอดรถก็เป็นอีกปัญหาที่นิสิตหลายคนบ่น โดยเฉพาะเวลามีเรียนที่ตึกใหญ่ ๆ อย่างตึกคณะวิทยาศาสตร์ คณะบัญชี และอาคารราชนครินทร์ รถยนต์แทบจะไม่มีที่จอด ต้องวนหาหลายรอบกว่าจะหาที่จอดได้ ซึ่งทำให้เสียเวลา และสุดท้ายบางคนเลือกจอดรถในที่ไกลๆ และใช้วิธีการเดินแทน แต่ถึงอย่างนั้นก็มีความน่ารักในความวุ่นวาย เช่น เวลารถติด เพื่อนต่างคณะก็ยิ้มทักทายกัน หรือช่วยเข็นรถเพื่อนเวลารถเสีย ทำให้บรรยากาศไม่เคร่งเครียดจนเกินไป